โบ๊ทเอ้ย พ่อไปขายของนะลูก กลับบ้านหรือยัง ฮะ ลูกเอ้ย พ่อคิดถึงนะ
เสียงเคาะประตูของนายบรรเจิดฟุ้งกิ่นจันทร์พ่อของนายเทิดศักดิ์ฟุ้งกิ่นจันทร์หรือโบ๊ทเป็นกิจวัตรประจำวันทุกเช้าก่อนที่เขาจะออกไปทำงาน
หนู เป็นคนเก่งลูก วีรชนผู้กล้าผู้เสียสละ ของพ่อแม่ลูก นะ พ่อคิดถึงลูกลูก รักลูกตลอด
นายบรรเจิดยอมรับว่าแม้การมาเคาะประตูหลังวันที่
ของพ่อนะลูกนะ
10 เมษายนหรือ 4 เดือนมาแล้วจะไม่สามารถเรียกให้ลูกชายฟื้นขึ้นมาได้แต่เขายังคงอยากจะทำต่อไปรวมทั้งข้าวของเครื่องใช้ทุกอย่างที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมเพราะมันคือวิธีเดียวที่ทำให้รู้สึกว่าลูกชายยังอยู่กับครอบครัวเสมอ
พ่อจะต่อสู้เพื่อลูกตลอดไป
ครอบครัวฟุ้งกิ่นจันทร์เข้าร่วมการชุมนุมกับกลุ่มคนเสื้อแดงเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยนานกว่า 1 ปีก่อนที่ลูกชายคนโตจะเสียชีวิตในวันที่ 10 เมษายนจากเหตุการณ์ปะทะระหว่างทหารกับผู้ชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงที่สี่แยกคอกวัว พ่อของโบ๊ทบอกว่าหลังจากลูกชายถูกยิงเขาถูกส่งไปโรงพยาบาลศิริราชแพทย์ทำการรักษาด้วยการผ่าตัดเอากระสุนออกแต่โบ๊ทก็เสียชีวิตต่อมาศพของเขาก็ถูกส่งไปชันสูตรที่โรงพยาบาลรามาธิบดีซึ่งแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เพียงว่ามีแผลที่บริเวณทรวงอกทะลุหัวใจและปอดโดยไม่มีหลักฐานชิ้นสำคัญคือกระสุนปืน 4 เดือนผ่านมาแล้วโบ๊ทเป็น1ใน 9 ศพที่ญาติยืนยันว่ายังจะไม่ฌาปนกิจศพจนกว่าจะมีการพิสูจน์ความจริง
เราต้องการเรียกร้องประชาธิปไตย จากรัฐบาล ว่า ความยุติธรรมแล้วก็คือ เราต้องการให้รัฐบาลเนี่ย ขอโทษ ผู้เสียชีวิต ทุกชีวิตในจำนวน 91 ศพ ทั้งที่นายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์และสุเทพเนี่ยได้สั่งทหารมาฆ่าประชาชน ทำไมเขาถึงไม่รับความจริงตรงนี้เขาบ่ายเบี่ยงว่าต้อง เสื้อดำบ้างผู้ก่อการร้ายบ้างแต่ที่พ่อเห็นว่าคือมันไม่มีเลยอ่ะ
และเมื่อวันหนึ่ง ที่ไปเรียกร้องประชาธิปไตย ซึ่งเป็นสิทธิ ขั้นพื้นฐานของ คนธรรมดา คนรากหญ้าอย่างเรา แต่กลับมาโดนเขาทำแบบเนี้ย มันไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบได้ไงว่า เราเสียใจขนาดไหนเรา ไม่มีอะไรเปรียบได้เลย กับการที่เราเสียลูกเนี่ย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยืนหยัดที่จะเรียกร้องต่อไป ต่อไปจนกว่าความถูกต้องเนี่ย มันจะปรากฏ ออกมา
นายวงศ์วริศถาวรศิลาพัฒน์เพื่อนสนิทของโบ๊ทเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับโบ๊ทก่อนที่เขาจะเสียชีวิตบริเวณสี่แยกคอกวัวเขาเชื่อว่าโบ๊ทถูกทหารยิงเพราะก่อนหน้านั้นเพียงไม่ถึง5 นาทีโบ๊ทสั่งให้เขานำผู้บาดเจ็บออกไปข้างนอกโดยโบ๊ทยืนยันว่าเขาจะอยู่ช่วยต้านกำลังทหารด้วยมือเปล่า
ก็มาถึงตรงแยกคอกวัวก็ เดินเข้าไปกันสองคนเลยไปอยู่ข้างหน้าเลยไปเป็นแนวกั้นข้างหน้าไม่ให้ทหารดันเข้ามาครับ ก็ยัง ก็ได้ยินเสียงปืนตลอดนะครับ พอจังหวะ คนข้างหน้าของผมเนี่ยก็ถูกยิง ผมก็ได้อุ้มชายคนนี้ออกไปโบ๊ทยังบอกเลยว่าพี่เอาคนเจ็บออกไปก่อน แล้วโบ๊ทแล้วเดินสวนเข้าไป จังหวะที่ผมอุ้มคนเจ็บออกไปยังไม่ถึงสี่แยกคอกวัวผมก็วิ่งกลับมาเป็นห่วงเพื่อนเดินกลับมา หาเขาไม่เจอแล้วตรงที่เรายืนกัน ผมว่าเพราะทหารนะ มันแค้นนะครับก็ยิง พอทหารโดนระเบิดอะ ลูกกระสุนจริงมาแล้วตอนนั้นนะครับ ผมคิดว่าเกิดจากตรงนี้มากกว่า
โบ๊ทอายุ 29 ปีเป็นพนักงานบริษัทและเป็นลูกชายคนโตของบ้านที่ดูแลความเป็นอยู่และเป็นที่ปรึกษาให้ครอบครัวมีนิสัยร่าเริงชอบช่วยเหลือผู้อื่นเขาและน้องชายยังช่วยกันผ่อนบ้านหลังนี้ให้ครอบครัวต่อจากนี้ภาระใหญ่จึงอยู่ที่น้องชายพ่อและแม่ที่มีแผงขายของแถวดอนเมืองที่จะต้องผ่อนบ้านต่อไปอีก 29 ปี แม่ยังบอกอีกว่าครอบครัวฟุ้งกลิ่นจันทร์ยังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ที่ผ่านมาเพียง 4 เดือนแต่ไม่มีภาครัฐให้ความสนใจหรือคลี่คลายปมประเด็นสังหารทุกคนในครอบครัวจึงยืนยันว่าจะสู้ต่อไปโดยจะต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยและต่อสู้เพื่อให้ความจริงปรากฏ
คือความสูญเสียเนี่ย ถามว่าเป็นยังไง มันบรรยายอะไรที่แบบ ไม่มีอะไรที่จะมาเปรียบเทียบ มันยิ่งใหญ่อะ มันยิ่งใหญ่สำหรับคนเป็นแม่ มันยิ่งใหญ่มาก ถ้าแลกได้เนี่ย แม่ก็อยากจะเอาชีวิตตัวเองอะ ไปแลก ไม่อยากให้ลูกตาย
นอกจากโบ๊ทยังมีอีก 8 ศพที่ยังไม่ฌาปนกิจ คือศพของนายวสันต์ผู้ทอง นายสมิงแต่งเพชร นายบุญธรรมทองตุย นายสยามวัฒนานุกุล นายจรูญฉายแม้น นายทศชัยเมฆงามฟ้า นายมนชัยแซ่จอง และนายสวัสดิ์วางงาม โดยญาติไม่เปิดเผยว่าศพทั้งหมดอยู่ที่ไหน เพราะพวกเขายังคงหวาดระแวง และไม่มั่นใจในกระบวนการของภาครัฐ ว่าจะให้ความยุติธรรมกับพวกเขาได้มากน้อยเพียงใด สุบงกชสุขแก้ว Voice TV รายงาน